เสียงเล่าขานถึงรอยอดีต ดังก้องขึ้นอีกครั้งในค่ำคืนอันเงียบสงัด วันที่ 9 มิถุนายน พ.ศ. 2489 วันที่ประวัติศาสตร์ไทยต้องหยุดนิ่งและจารึกความเศร้าไว้ ความจริงที่เคยถูกซ่อน ความลับที่ถูกปกปิด จะถูกคลี่คลายในรายการเรา พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว อานันทมหิดล รัชกาลที่ 8 ทรงเป็นพระมหากษัตริย์ที่ครองราชย์ตั้งแต่ยังทรงพระเยาว์ พระองค์ทรงเจริญพระชนมพรรษาในต่างแดน ห่างไกลจากบ้านเกิดเมืองนอน ท่ามกลางกระแสการเมืองที่กำลังจะพลิกผัน พระองค์เสด็จนิวัตพระนคร ทรงนำความหวังและความสุขกลับมาสู่ปวงชนชาวไทย แต่ความสุขนั้นช่างสั้นหนัก เมื่อลมหายใจของพระองค์ต้องหยุดลงอย่างกระทันหัน ณพระที่นั่งบรมพิมาน เช้าตรู่ของวันนั้น ทุกอย่างดูเหมือนจะดำเนินไปตามปกติ พระองค์บรรทมอยู่ในห้องส่วนพระองค์ แต่เมื่อเวลาประมาณ 09:20 น.เสียงปืนที่ดังขึ้นเพียงนัดเดียว ได้เปลี่ยนหน้าประวัติศาสตร์ไปตลอดกาล ข่าวการสวรรคตแพร่สะพัดอย่างรวดเร็ว สร้างความตื่นตระหนกและความเศร้าโศกอย่างไม่เคยเกิดขึ้นมากก่อน คำถามแรกที่ผุดขึ้นในใจของทุกคนคือ เกิดอะไรขึ้นกันแน่ เหตุการณ์สวรรคตในห้องบรรทมส่วนพระองค์ทำให้ทุกอย่างกลายเป็นปริศนาที่ซับซ้อน ข้อมูลจากทางการในตอนแรกมีความสับสนและขัดแย้ง บางครั้งก็บอกว่าเป็นการปลงพระชน บางครั้งก็บอกว่าเป็นการยิงพระองค์เองโดยอุบัติเหตุ ยิ่งสร้างความคลุมเครือให้กับเหตุการณ์ การชันสูตรพระบรมศพที่ดำเนินการอย่างรวดเร็ว โดยไม่มีการเปิดเผยรายละเอียดอย่างชัดเจน ยิ่งเพิ่มความกังขาให้กับประชาชน มีคำกล่าวอ้างว่าร่องรอยของบาดแผลที่พระนลาฏไม่สอดคล้องกับวิธีกระสุนหากเป็นการลั่นไกด้วยพระองค์เอง ประเด็นนี้ถูกนำมาวิเคราะห์และถกเถียงกันมาจนถึงทุกวันนี้ ทุกคนที่อยู่ในเหตุการณ์ ตั้งแต่พระราชชนนี พระอนุชา และผู้ที่อยู่ในพระที่นั่งบรมพิมานคำให้การของพวกเขาถูกนำมาพิจารณา แต่ก็ยังคงมีข้อโต้แย้งและคำถามที่ค้างคา ไม่มีใครสามารถตอบได้อย่างชัดเจนว่า แท้จริงแล้วในห้องบรรทมนั้นเกิดอะไรขึ้นกันแน่ สิ่งเดียวที่ทุกคนรับรู้คือ พระมหากษัตริย์ผู้เป็นที่รักได้จากไปแล้ว ทิ้งไว้เพียงปริศนาที่ยังคงรอคำตอบ และความเจ็บปวดที่ยังคงฝังลึกอยู่ในหัวใจคนไทยทุกคน รอยร้าวแห่งความเศร้านั้นลึกเกินกว่าจะเยียวยา และความจริงที่ถูกซ่อนอยู่เบื้องหลังม่าน ก็ยังคงรอการเปิดเผย นี่คือจุดเริ่มต้นของการเดินทางย้อนเวลา เพื่อไขปริศนาแห่งราชวงศ์จักรี เหตุการณ์สวรรคตของรัชกาลที่ 8 ไม่ได้เกิดขึ้นเพียงในห้องประทมอันเงียบสงบ แต่เกิดขึ้นท่ามกลางพายุการเมืองที่กำลังจะก่อตัว หากย้อนกลับไปในยุคนั้น ประเทศไทยเพิ่งผ่านพ้นจากสงครามโลกครั้งที่สอง การเปลี่ยนแปลงทางการเมืองยังคงคุกรุ่นและเปราะบาง มีอำนาจหลายฝ่ายที่กำลังแข่งแย่งกัน ทั้งฝ่ายคณะราษฎร ฝ่ายอนุรักษ์นิยม และฝ่ายก้าวหน้าที่เพิ่งเติบโตขึ้น หลังจากเหตุการณ์สวรรคต ปริศนาแห่งพระที่นั่งบรมพิมานถูกนำมาเป็นเครื่องมือทางการเมืองในทันที พรรคการเมืองฝ่ายตรงข้ามเริ่มต้นการโจมตีอย่างรุนแรง กล่าวหาว่าเบื้องหลังการสวรรคตเป็นฝีมือของการลอบปลงพระชน และผู้ที่ถูกเพ่งเล็งมากที่สุดในตอนนั้น คืออดีตนายกรัฐมนตรีอย่างนายปรีดีพนมยงค์ซึ่งเป็นผู้นำของกลุ่มอำนาจที่ต่อต้านฝ่ายอนุรักษ์นิยม การสวรรคตของพระมหากษัตริย์ในเวลานั้น จึงไม่ใช่แค่เรื่องของราชวงศ์แต่เป็นเรื่องของผลประโยชน์และอำนาจทางการเมืองที่ซับซ้อน คำให้การของผู้ต้องหา การสืบสวนคดี และการตัดสินในชั้นศาลเต็มไปด้วยความไม่ชอบมาพากล ข้อเท็จจริงบางอย่างดูขัดแย้งกับหลักฐาน พยานบางปากกลับคำให้การ และแรงกดดันทางการเมืองก็ทำให้คดีนี้ซับซ้อนยิ่งขึ้นไปอีก แม้จะมีการตัดสินประหารชีวิตผู้ต้องหาในที่สุด แต่ก็ยังมีคำถามจากนักประวัติศาสตร์และนักวิชาการหลายคน ว่ากระบวนการยุติธรรมในขณะนั้นมีความเที่ยงธรรมจริงหรือไม่ พวกเขามองว่าคำตัดสินดังกล่าวอาจเป็นเพียงการหาแพะรับบาปเพื่อยุติความขัดแย้งที่กำลังบานปลาย การหนีออกนอกประเทศของนายปรีดีพนมยงค์ก็ยิ่งเพิ่มความสงสัยให้กับผู้คน หลายคนมองว่าการหนีในครั้งนั้นคือการสารภาพผิด แต่ก็มีอีกหลายคนที่เชื่อว่านั่นคือการเอาตัวรอดจากการถูกใส่ร้ายทางการเมือง เขาใช้ชีวิตที่เหลือในต่างแดน พยายามต่อสู้เพื่อพิสูจน์ความบริสุทธิ์ของตัวเอง แต่ก็ไม่เป็นผล ทำให้คดีนี้กลายเป็นตราบาปในประวัติศาสตร์การเมืองไทย และทิ้งปริศนาแห่งความจริงไว้ การสวรรคตของรัชกาลที่ 8 จึงไม่ใช่แค่โศกนาฏกรรมส่วนพระองค์ แต่เป็นรอยแผลที่ลึกเกินจะรักษาของชาติ เป็นบทเรียนอันขมขื่นที่แสดงให้เห็นว่า เมื่อการเมืองอยู่เหนือความจริง ความจริงนั้นย่อมไม่มีอยู่จริง และความยุติธรรมก็หาได้ยากยิ่ง รอยอดีตบทต่อไป จะพาคุณไปสำรวจเสียงเล่าเสียงลือที่แตกต่างออกไปจากข้อมูลทางการ เรื่องราวที่ถูกซ่อนและถูกเล่าขานในหมู่คนวงใน จากคำกล่าวอ้างของทางการ ที่ว่ารัชกาลที่ 8 ทรงสวรรคต แต่ในหมู่ประชาชน โดยเฉพาะกลุ่มที่ใกล้ชิดกับสถาบันพระมหากษัตริย์ กลับมีเสียงกระซิบ เสียงเล่าเสียงลือที่แตกต่างออกไป เรื่องราวเหล่านั้นถูกส่งต่อกันมาอย่างเงียบเชียบ จากรุ่นสู่รุ่น และยังคงเป็นปริศนาที่หลายคนเชื่ออย่างหมดใจ ว่าพระองค์ไม่ได้สวรรคตจริง เสียงลือนี้อ้างว่า เหตุการณ์ในวันที่ 9 มิถุนายนนั้น เป็นเพียงการจัดฉากที่ซับซ้อน เพื่อให้พระองค์ทรงรอดพ้นจากภัยทางการเมืองที่กำลังคุกรุ่น บรรดาผู้ภักดีต่อพระองค์ เกรงว่าหากพระองค์ยังคงอยู่ในฐานะพระมหากษัตริย์ต่อไป อาจจะตกอยู่ในอันตรายถึงชีวิต การสละพระราชอำนาจและแสร้งว่าสวรรคต จึงเป็นทางออกเดียวที่จะรักษาพระชนชีพของพระองค์ไว้ได้ ผู้ที่เชื่อในทฤษฎีนี้อ้างว่า รัชกาลที่ 8 ทรงได้รับการช่วยเหลือให้เสด็จออกนอกประเทศอย่างลับๆ และใช้ชีวิตอย่างเรียบง่ายในฐานะสามัญชน เพื่อหลีกหนีจากสายตาของศัตรูทางการเมือง บางคนอ้างว่าพระองค์ประทับอยู่ที่ประเทศสวิตเซอร์แลนด์ ซึ่งเป็นประเทศที่พระองค์ทรงเคยใช้ชีวิตอยู่ และมีคนไทยจำนวนไม่น้อยที่เชื่อว่า พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดชหรือรัชกาลที่ 9 ทรงรับรู้เรื่องนี้ดี ข่าวลือยังได้ถูกนำมาเชื่อมโยงกับการเสด็จไปต่างประเทศของรัชกาลที่ 9 ในเวลาต่อมา โดยเฉพาะอย่างยิ่งในทวีปยุโรป มีผู้ที่เชื่อว่าการเสด็จพระราชดำเนินในแต่ละครั้ง โดยเฉพาะอย่างยิ่งที่ไม่มีการเปิดเผยพระราชกรณียกิจอย่างละเอียด คือการที่พระองค์เสด็จไปเยี่ยมเยียนพระเชษฐาเป็นการส่วนพระองค์ ทฤษฎีนี้ถูกเล่าต่อๆกันมา โดยอ้างถึงความผูกพันอันลึกซึ้งระหว่างสองพระองค์ ที่เป็นดั่งพี่น้องที่รักใคร่กันมากที่สุดในโลก หากเรื่องนี้เป็นจริง มันคือโศกนาฏกรรมแห่งความรักที่ยิ่งใหญ่ เป็นการเสียสละเพื่อรักษาชีวิต เป็นความลับที่ต้องแบกรับไว้ในใจ เพื่อความปลอดภัยของคนที่รักที่สุด เรื่องเล่านี้จึงไม่ใช่แค่ปริศนาทางการเมือง แต่เป็นเรื่องราวของความผูกพัน ของการเสียสละ และของความจริงที่ต้องถูกปิดบังไว้ชั่วชีวิต รอยอดีตบทต่อไป จะพาคุณไปเจาะลึกอีกหนึ่งเสียงลือที่น่าสนใจไม่แพ้กัน เรื่องราวที่ว่า พระองค์ต้องไม่ได้ลี้ภัยไปต่างประเทศ แต่ทรงผนวชและใช้ชีวิตเป็นพระภิกษุอย่างเงียบสงบในผืนแผ่นดินไทย หากข่าวลือเรื่องการลี้ภัยไปต่างประเทศฟังดูน่าเหลือเชื่อ เรื่องเล่าต่อไปนี้อาจยิ่งสร้างความฉงน งงงวยให้กับคุณ ในอีกกระแสหนึ่งที่ถูกเล่าขานกันมาอย่างกว้างขวาง โดยเฉพาะในหมู่ผู้เฒ่าผู้แก่ที่อาศัยอยู่ในพื้นที่ภาคเหนือของไทย พวกเขาต่างมีความเชื่ออย่างหมดใจว่ารัชกาลที่ 8 ไม่ได้สวรรคต แต่ทรงผนวชและใช้ชีวิตอย่างสมถะเป็นพระภิกษุรูปหนึ่ง เพื่อหลีกหนีจากภัยทางการเมืองที่คุกคามพระองค์ ผู้ที่เชื่อในเรื่องนี้อ้างว่า หลังจากเหตุการณ์ที่พระที่นั่งบรมพิมาน พระองค์ทรงได้รับการช่วยเหลือจากผู้ที่จงรักภักดี และเดินทางอย่างลับๆ ขึ้นไปทางภาคเหนือ ทรงเลือกที่จะใช้ชีวิตอยู่ในวัดป่าที่ห่างไกลจากความวุ่นวายทางโลก เปลี่ยนจากพระมหากษัตริย์ผู้ยิ่งใหญ่ มาเป็นเพียงพระภิกษุรูปหนึ่งที่สวมจีวร ออกบิณฑบาตและปฏิบัติธรรมอย่างสงบ เพื่อบำเพ็ญพระราชกุศลและไถ่ถอนกรรม เสียงลือนี้ยังได้ถูกนำไปเชื่อมโยงกับพระตำหนักดอยตุง สถานที่ที่สมเด็จพระศรีนครินทราราบรมราชชนนี หรือสมเด็จย่า ทรงเลือกที่จะสร้างขึ้นในปีพ.ศ. 2530 พระองค์ทรงใช้เวลาส่วนใหญ่ในช่วงปลายพระชนมชีพ ประทับอยู่ที่นั่น ผู้คนเชื่อกันว่า การที่สมเด็จย่าทรงเลือกสร้างพระตำหนักที่เชียงราย ไม่ได้เป็นเพียงเพราะความหลงใหลในความงามของธรรมชาติ แต่เป็นเพราะต้องการประทับอยู่ใกล้ๆกับพระราชโอรส ผู้ที่ทรงผนวชและใช้ชีวิตในป่าเขาที่นั่น พระตำหนักดอยตุงจึงไม่ใช่แค่สถานที่พักผ่อน แต่เป็นสัญลักษณ์ของความรักอันยิ่งใหญ่ของแม่ที่มีต่อลูกชาย ผู้ต้องสละทุกอย่างเพื่อความปลอดภัย นอกจากนี้ ชื่อของมูลนิธิพระดาหบบท ที่ก่อตั้งโดยพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดชหรือรัชกาลที่ 9 ในปีพ.ศ. 2519 ก็ถูกนำมาเป็นหลักฐานประกอบข่าวลือนี้คำว่า ดาหบบท ในภาษาไทยโบราณหมายถึง นักบวชที่อาศัยอยู่ในป่าเขา ผู้ที่เชื่อในทฤษฎีนี้ มองว่าการตั้งชื่อมูลนิธิเช่นนี้ อาจมีความหมายแฝงที่ลึกซึ้ง เป็นการสื่อถึงการมีอยู่ของพระเชษฐาที่ทรงผนวชและใช้ชีวิตอย่างสันโดษ มูลนิธินี้จึงเป็นเสมือนศูนย์กลาง หรืออาจเป็นช่องทางในการติดต่อกับพระองค์ เพื่อให้ทรงรับทราบความเป็นไปของบ้านเมือง โดยที่ไม่มีใครร่วงรู้ แม้ว่าเรื่องราวเหล่านี้จะดูเหมือนเป็นเรื่องเล่าที่เกินกว่าความจริงที่ใครจะเชื่อได้ แต่สำหรับคนที่เคยได้ยินได้ฟัง โดยเฉพาะผู้ที่เคารพรักพระองค์ เรื่องเล่าเหล่านี้กลับให้ความรู้สึกปลอบประโลมใจ เพราะอย่างน้อยที่สุด พระองค์ก็ไม่ได้จากไปไหน เพียงแต่ทรงเปลี่ยนสถานะ และยังคงใช้ชีวิตอยู่ในแผ่นดินไทย ในฐานะพระภิกษุผู้เปี่ยมด้วยความเมตตา ความจริงอาจเป็นอย่างไรไม่มีใครทราบได้ แต่สิ่งที่แน่นอนคือ ข่าวลือและเรื่องเล่าเหล่านี้ ได้กลายเป็นส่วนหนึ่งของประวัติศาสตร์นอกตำราที่ยังคงวนเวียนอยู่ในความทรงจำของผู้คน และยังคงรอคอยการพิสูจน์ความจริง รอยอดีตบทสุดท้ายจะสรุปทุกเรื่องราว และเปิดโอกาสให้คุณได้ร่วมกันคิดและค้นหาคำตอบในแบบของคุณเอง จากเรื่องราวทั้งหมดที่เราได้นำเสนอมา ตั้งแต่โศกนาฏกรรมอันน่าเศร้าที่พระที่นั่งบรมพิมาน ความขัดแย้งทางการเมืองที่อยู่เบื้องหลัง ไปจนถึงเสียงลือเสียงเล่าอ้าง ที่ว่าพระองค์ยังไม่สวรรคต เรื่องราวเหล่านี้ได้กลายเป็นปริศนาที่ซับซ้อน และฝังลึกอยู่ในหน้าประวัติศาสตร์นอกตำราของชาติ หากมองจากมุมมองของประวัติศาสตร์ที่เป็นทางการ การสวรรคตของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวอานันทมหิดล คือโศกนาฏกรรมที่เกิดจากอุบัติเหตุหรือการลอบปลงพระชน ซึ่งคดีได้ถูกตัดสินและจบลงไปแล้ว แต่ในห้วงลึกของความรู้สึกและในความทรงจำของผู้คน ความจริงนั้นยังคงเลือนลางและรอคอยการพิสูจน์ แต่ในอีกด้านหนึ่ง เรื่องเล่าที่ว่าพระองค์ตรงลี้ภัยหรือตรงผนวช แม้จะไม่มีหลักฐานใดมายืนยัน แต่ก็ยังคงถูกเล่าขานต่อกันมาอย่างไม่ขาดสาย เรื่องราวเหล่านี้อาจไม่ได้เป็นความจริงตามตัวอักษร แต่กลับสะท้อนให้เห็นถึงความรู้สึกที่ซ่อนอยู่ภายในจิตใจของคนไทย ความรัก ความผูกพัน และความหวังว่าพระมหากษัตริย์ผู้เป็นที่รักของพวกเขาจะยังคงมีชีวิตอยู่และใช้ชีวิตอย่างสงบสุข ความจริงอาจจะเป็นเช่นไรไม่มีใครรู้ เรื่องราวที่เรานำเสนอมาทั้งหมด เป็นเพียงการรวบรวมข้อมูลจากหลายหลายแหล่ง ทั้งจากเอกสารทางประวัติศาสตร์ บันทึกส่วนตัว และที่สำคัญที่สุดคือ จากเสียงกระซิบ เสียงเล่าเสียงลือที่ส่งต่อกันมาจากรุ่นสู่รุ่น ทั้งหมดที่ท่านได้ฟัง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการลี้ภัย การผนวช หรือการเชื่อมโยงกับพระตำหนักดอยตุง และมูลนิธิพระดาบส ล้วนเป็นเพียงเสียงเล่าเสียงลือ และทฤษฎีสมคบคิด ที่ยังไม่มีหลักฐานทางประวัติศาสตร์ที่สามารถยืนยันได้อย่างเป็นทางการ สิ่งเหล่านี้คือความลับที่ถูกเก็บซ่อน หรืออาจเป็นเพียงเรื่องที่แต่งเติมขึ้นจากความรักและความหวัง รอยอดีตนี้ได้สิ้นสุดลงแล้ว แต่คำถามยังคงอยู่ เราขอให้ท่านใช้วิจารณญาณและร่วมกันค้นหาคำตอบในแบบของคุณเอง สิ่งใดคือความจริง สิ่งใดคือความเชื่อ และเรื่องราวที่แท้จริงของพระมหากษัตริย์ผู้ทรงเป็นที่รักยิ่ง จะถูกเปิดเผยเมื่อใด นี่คือความลับอันซับซ้อนของราชวงศ์จักรี และเป็นความจริงที่ยังคงรอคอยการค้นพบในหน้าประวัติศาสตร์ของชาติ ขอบคุณที่ติดตามรอยอดีต แล้วพบกันใหม่ในตอนต่อไป